สวัสดีค่ะ วันนี้ HomeDD by Agent J-U อยู่ที่คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ โครงการอณาสิริรังสิตคลองสองค่ะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่อยู่ที่ สามสิบหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตร เป็นไทป์บ้านแฝดนะคะ ฟังก์ชันเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ ทิศหน้าบ้านเป็นทิศใต้นะคะ ตัวบ้านสร้างเสร็จประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ สภาพบ้านดูดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันดีกว่านะคะ ตัวบ้านมีผ้าม่านมาให้แล้วทั้งหลังนะคะ แล้วก็มีแอร์มาให้ สาม ตัวค่ะ เป็นด้านล่าง หนึ่ง ตัว แล้วก็ชั้นบนอีก สอง ตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปชมโซนครัวกันนะคะ โซนครัวก็คือจะแบ่งเป็นห้องครัวแล้วก็เป็นพื้นที่ซักล้างค่ะ จะถูกกั้นโดยประตูกระจกนะคะ ที่เป็นบานสไลด์ค่ะ มีเครื่องดูดควันมาให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นประตูเข้าออกตรงโรงรถนะคะ เป็น digital door lock ค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างของเราจะอยู่ใต้บันไดนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบริเวณชั้นสองกันนะคะ ชั้นสองจะเป็น สาม ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปชม Master Bedroom กันนะคะ Master Bedroom ของเราจะไม่ได้มีระเบียงนะคะ มีแอร์ให้หนึ่งตัวค่ะ ห้องน้ำใน Master Bedroom ค่ะ หลังบ้านของเราไม่ได้ติดกับใครค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องถัดไปกันค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นสองค่ะ ห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนี้จะไม่ได้ติดตั้งแอร์ให้นะคะ มีแต่ผ้าม่านค่ะ และห้องนอนที่สามค่ะ ห้องนี้จะมีแอร์ให้นะคะ แล้วก็มีผ้าม่านให้ ท่านใดสนใจอยากนัดชมบ้าน หรืออยากจะสอบถามปรึกษาเรื่องสินเชื่อ โทรมาได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ